ซาวด์การ์ดพกพาที่สามารถเชื่อมต่อเพลงผ่านทางบลูทูธได้ สามารถเปิดเพลงไลฟ์สด cover เพลงร้องเพลงคาราโอเกะก็ได้นะครับผม มี sound effect ให้เลือกเล่นหลากหลายเลยนะครับ สามารถกดเล่นได้เลย ขนาดบางเบาพกพาสะดวก ใช้งานง่ายมากแปนบล็อกกันเลย unbox มาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีซาวด์การ์ดแบบพกพา รุ่น K เก้า หูฟัง ไมโครโฟน สาย Type C to Type C สายแจ็ค สามจุดห้า สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ ยู เอส บี กระเป๋าเก็บอุปกรณ์ และคู่มือวิธีการใช้งาน อันนี้เป็นซาวด์การ์ดแบบพกพานะครับ ขนาดบางแค่นี้ตัวเครื่องเนี่ยเหมือนสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ใช้งานง่าย กดปุ่ม power ค้างไว้เพื่อเปิดเครื่อง จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆ มี sound effect ให้เลือกเพียบเลย ทางด้านบนมีรูเสียบอยู่ สาม ช่อง ช่องแรกเสียบหูฟัง ช่องกลางเสียบไมค์ ส่วนรูแจ็คช่องนี้เป็นช่องไลท์สามารถเพิ่มเสียงไมโครโฟนได้ อยู่ด้านขวาตรงนี้ กดเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นการเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียง record สามารถเพิ่มเสียงและลดเสียง record ได้เลย ด้านล่างตรงนี้มีรูแบบ Type C ใช้เสียบชาร์จแบตเตอรี่ และเสียบสาย โอ ที จี ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรา ต่อเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือได้เลย เดี๋ยวผมต่อซาวด์การ์ดไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ซึ่งที่ตูดโทรศัพท์เป็นระบบ Type C เดี๋ยวเริ่มเสียบไปที่ไมโครโฟนก่อนเลย เอาสายแจ็คไมโครโฟน เสียบไปที่ช่องไมโครโฟน เอาสายแจ็คหูฟัง เสียบไปที่ช่อง earphone เอาสาย โอ ที จี แบบ Type C เสียบไปทางด้านล่าง แล้วก็เสียบสาย โอ ที จี ไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ เสียบให้ดูสดๆเลย เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบสาย โอ ที จี แบบ Type C ไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเนี่ยจะไปออกที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะ โดยผ่านซาวด์การ์ดตัวนี้นะครับ ซาวด์การ์ด K เก้า นะ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ไมโครโฟนก็อยู่ห่างระยะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ไมโครโฟนอยู่ห่างมากนะ แต่เสียงเนี่ยดังชัดเจนเลยนะครับ และถ้ายิ่งเอาไมโครโฟนไว้ใกล้ๆปากนะครับ นี่เสียงก็จะดังชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม A B C D E F G ตอนนี้ผมเอาไมโครโฟนไปหนีบไว้ที่ปกเสื้อแบบนี้นะครับ ระยะห่างประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองใช้งานโหมด Voice กันนะครับ ว่าโหมด Voice แต่ละโหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ กดไปที่ Voice Mode ก่อนเลยนะครับ โหมดที่สองนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O
P Q
R S T U V W.
X Y Z.
อ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีปุ่ม Sound Effect อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองกดให้ดูทีละปุ่มเลยนะครับ
If you're happy, happy.
เอฟเฟกต์มีให้เลือกเล่นเยอะเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อซาวด์การ์ดผ่านทางบลูทูธได้ด้วย เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า เอส เค เก้า และเปิดเพลงในโทรศัพท์มือถือร้องคาราโอเกะได้เลย หนึ่งพัน ของแถมครบแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ